สวัสดีจ้า สวัสดีสู้ผู้สุคน สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านจ้า สวัสดีไทบ้านจ้าพี่น้องวันนี้พาพี่น้องมาหาอยู่หากินนะจ๊ะ นี่จ้ะ อุปกรณ์พร้อมแล้วหาส่อนลูกกบค่ะพี่น้อง อ่า เพราะว่าเป้งน้ำไถนามันแห้งเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวไปลุ้นเอากันว่าล่ะเราได้ลูกกบลูกบอลแล้วจ้ะ ลุ้นเอากันจ้า อุ้ย มีแต่กระปู อืม ได้สองตัวค่ะพี่น้อง ลูกกบค่ะพี่น้อง อุ้ยได้แมงดาน้อย อืม เอาลูกกบลูกน้อย นี่ค่ะ ว้าว ลูกกบ อืม มีตัวหนึ่งเด็ก เอ้ยยังน้อย นี่ค่ะพี่น้อง นี่ลูกกบใหญ่นั่น เอาไป นี่ ว้าวตัวใหญ่ นี่ครับพี่น้อง อืม สองตัวแล้ว นี่คือหลายค่ะพี่น้อง ว้าว นี่ค่ะพี่น้อง นี่ลูกกบ ลูกกบลูกหวก หนึ่ง นี่ค่ะพี่น้อง สองตัว อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่ค่ะพี่น้อง ถึงบาท นั่นหนึ่งตัว อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยดิน ไปไหนหมดแหละห้าตัว หอยของเบิดหอยน้อย นี่ค่ะสี่ห้าตัว สอง เดี๋ยวได้สามสี่ตัว นี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง หนึ่งสองสามสี่ มีหลายตัวค่ะพี่น้อง อืม เดมเอาไว้เมื่อเบิ่งผลงานอยู่เถียงนำกันเนาะจ้า มาเบิ่งผลงานนำกันจ้าพี่น้อง นี่ นี่จ้าพี่น้องอุ้ย เฮ็ดแต่ตัวใหญ่ๆค่ะพี่น้อง นี่พอแกงแรงแล้วค่ะ นี่ ได้หลายอยู่จ้าพี่น้อง ได้แมงดาน้อยนำนะจ้ะได้กระปูนำได้ อ่าลูกกบค่ะพี่น้องลูกหวกนะจ้ะ นี่ นี่ ปูนี่จะเอาไปทอดนะคะพี่น้อง ก็ได้แรงนึง ไว้ป่นทอดป่นนะจ๊ะ นี่ แมงดาน้อยก็ได้ค่ะพี่น้อง แมงดาน้อย นี่จ้ะ เจ้าสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ๊ะพี่น้องขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมนะจ้า อ่าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ก็เป็นกำลังใจให้กันน้ำแน่คือเก่าเด้อจ้า อ่าผู้เลยได้คำถามหรือว่า อ่าอยากติชมกะคอมเมนต์มาคุยมาถามมาติชมกันได้เนาะจ้า อ่าสำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปก่อนนะจ้าสวัสดีจ้า